ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนวัดใหม่สี่หมื่น ตำบลสี่หมื่น จังหวัดราชบุรี หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีเจ้าอาวาสวัดนำเงินจากกิจนิมนต์เข้าช่วยเหลือเด็กๆกว่า 43 คน หลังจากโรงเรียนแห่งนี้ประสบปัญหาขาดแคลนงบประมาณและบุคลากรครู ซึ่งส่งผลให้ผลการเรียนของเด็กๆนักเรียนอยู่ในระดับต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน พระสมุทยานเดชจันทโสภโน เจ้าอาวาสวัดใหม่สี่หมื่น เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเด็กๆกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นเด็กที่เจ้าอาวาสรับอุปการะ ทั้งหมดมาจากครอบครัวที่ยากจน โอกาสทางการศึกษาแทบหมดหนทาง ด้วยความสงสารและห่วงใยเด็กๆ จึงได้นำเด็กเหล่านี้มาอาศัยอยู่ในวัดเพื่อเรียนหนังสือ พร้อมกับจ้างครูอาสามาสอนหนังสือให้กับเด็กๆ
คือตอนนี้โรงเรียนวัดใหม่สี่หมื่นเนี่ยก็คือเด็กทั้งหมด43คนทั้งเด็กรอบข้างด้วยอะไรด้วย คืออุปกรณ์การศึกษาบางอย่างเนี่ย คือเราต้องเข้าใจว่ารัฐเขาจัดสรรตามหัวเด็ก แล้วก็ให้ตามอะไรเรียกว่าคิดเป็น เปอร์เซ็นต์ออกมาอะไรออกมาเงี้ยแต่ถามว่ามันเพียงพอไหมมันก็ไม่เพียงพอหรอก พระอาจารย์ก็ต้องเสริมเติม ส่วนที่ขาดเข้าไป แล้วก็บุคลากรก็สำคัญครู อะไรเงี้ยไม่พอ2คนเด็ก43คนถ้าเกิดครูไปอบรมไปประชุมเหลือครูคนเดียว เราจะดูแลเด็กหมดไหม6ชั้น
ครูอาสาส่วนใหญ่ที่ถูกจ้างมาสอนที่นี่ได้รับค่าตอบแทนไม่มากนัก แต่ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูทำให้พวกเขาเลือกที่จะมาสอนหนังสือแทนการประกอบอาชีพอื่นๆที่มีรายได้มากกว่า
มาค่ะและทราบว่าปัญหาของเด็กที่นี่แต่ละคนมีพื้นฐานที่ไม่ดีมากนัก มีปัญหากับครอบครัวก็เลยอยากจะมาใช้ความรู้ที่เราเรียนมามาสอนค่ะ ระบบการเรียนการสอนโดยพื้นเดิมเด็กที่นี่ตอนแรกไม่มีครูประจำการเขาก็จะศึกษาจากทีวีดาวเทียมอะค่ะ ซึ่งดูทีวีเอาเป็นครูสอนดูครูสอนจากทีวี แต่พอเรามาสอนจริงๆ เราอยากให้เด็กได้ความรู้จากเรามากกว่า คือเราเป็นครูเราก็อยากจะสอนก็คือ เป็น คนสอนจริง ๆ มากกว่า
ก็คือที่หนูทำได้ตอนนี้ก็คือมาเป็นครูที่เนี่ยค่ะ สอนก็คือตั้งใจถ่ายทอดความรู้ที่ตัวเองมี ให้มากที่สุดคือถ่ายทอดให้เด็กให้ได้รับความรู้ที่ตัวเองมีก็คือมากที่สุดอะค่ะ เด็กทุกคนนะคะถึงจะเป็นโรงเรียนเล็กโรงเรียนใหญ่ในเมืองหรือว่าข้างนอกเมืองอะค่ะเด็กก็ต้องการความรู้ความสามารถอะค่ะก็คืออยากได้ความรู้ติดตัวไปใช้ในอนาคต ถ้าเด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือ หรือว่าต้องไปเรียนไกลๆเงี้ยพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนครอบครัวแต่ละคนคือฐานะไม่เหมือนกันนะคะ คือที่บ้านอาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นกว่าเดิม เด็กๆบางคนอาจจะไม่ได้ เรียนเพราะว่าเด็กบางคนที่อยู่สวนผึ้งอะค่ะที่หลวงพ่อเอามาเลี้ยงก็คือ บางวันไม่มีตังค์พ่อแม่ไม่ได้มีตังค์ส่งไปเรียนก็คือไม่ต้องไป จะไปแค่จันทร์กับศุกร์ก็คือก็หลวงพ่อก็เอามาเรียนที่เนี่ยค่ะก็คือจะได้เรียนทุกวัน
ขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายที่เจ้าอาวาสต้องแบกรับในแต่ละเดือนไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าเสื้อผ้ากระเป๋านักเรียนค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆรวมไปถึงค่าจ้างครูอาสาและพี่เลี้ยงเด็กที่มากถึง 50,000 บาททำให้พระสมุทรยานเดชจำเป็นต้องรับกิจนิมนต์แทบทุกวันรวมไปถึงหารายได้อื่นๆด้วยการทำโต๊ะชุดและชั้นระเบียงขายเพื่อให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย ในตอนท้ายเจ้าอาวาสวัดยังบอกอีกว่ายังมีเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษาอยู่อีกมากและยังมีโรงเรียนอีกหลายแห่งที่ประสบปัญหาขาดแคลนครูดังนั้นจึงอยากจะวอนขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนพร้อมกับสนับสนุนบัณฑิตจบใหม่ทางด้านวิชาชีพครูที่ไม่สามารถสอบบรรจุได้ให้พวกเขาได้มีโอกาสเดินตามฝันสร้างอนาคตของชาติต่อไป อัญชนาโตซาวารายงาน
ดู